วันนี้เรากลับมาใน mod Fusion นะครับ ต้องขอโทษเรื่องเสียงด้วยนะฮะ หวัดเริ่มหายแล้วแต่ว่าเสียงยังไม่มา วันนี้มาใน mod ของ mod นะครับ มีตัวหนึ่งที่น่าสนใจมาก มังกร Chomper ในร่าง Obsidian นะครับ รวมง่ายๆ รวมไม่ยาก ไปลองเล่นดูเลย ผมว่าต้องเก่งแน่ๆ เพราะฉะนั้น อืม อันเดิมดีไหม อันเดิมมีกล่องไหม กล่องไม่มีใช่ไหม เอากล่องมาดีกว่าเพิ่มความท้าทาย อ่ะ เจ้ากล่องมาเรียบร้อย มังกร Chomper ก็เหมือนเดิมนะครับ ตัวหลัก Peashooter เชอร์รี่ วอลนัท แล้วก็ Chomper ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือ Obsidian นะฮะ ก็ต้องมีทอนัท มีพริก มีน้ำแข็ง เราเอาเชอร์รี่มาเพิ่ม อ่า น้ำแข็งเพิ่ม แล้วก็ Chomper อันนี้ตัวโคลนเอาพริกด้วย อ่ะ sunflower โอเคครับ มา มังกร Chomper ในร่าง Obsidian ต้องเก่งมากๆแน่นอน ต้อง โอ พี มากๆแน่นอน เปลี่ยนอันนี้ดีกว่า เอาเป็นวอลนัทอีกอันหนึ่ง วอลนัท cooldown นานมาก อืม ไป หาเงินก่อน
The zombies are coming.
อือฮึรวมเลยดีไหมอ่ะ รวมเลยก็ได้ Peashooter อ่า Chomper แล้วก็เจ้าวอลนัท ปกติ โอ้โห บันไดมา มีบันไดปีน แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Chomper งับไปเลยครับ แล้วก็เชอร์รี่ รวมให้เป็นมังกรปกติตัวหนึ่ง ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือ โอ้โห โดนเหยียบ <laughs> ลูกรักโดนเหยียบแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอืม โอ้โห อีกแล้ว ลืมไปเขาแยกร่างได้ Chomper จัดการก่อน เออ งับไปเลย งับไปเลย นั่นแหละ เออฮะ ข้างล่างด้วย ข้างล่าง ยังไม่ทันได้รวมเลย เดี๋ยวก่อนสิ มากันเร็วจัง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อันนี้งับไป งับไป งับ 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 เออ อ่ะ แล้วก็อันนี้ น้ำแข็งมา กับพริก รวมเป็น Obsidian มังกรมานี่ แล้วก็ Obsidian มารวมกับมังกร นี่ มังกร Chomper ในร่าง Obsidian โคลนเลยได้ไหม ดูสิ โคลนได้เลยครับ มา เอช พี เท่าไหร่ เอช พี สามหมื่นสอง โอ๊ะ ทำไมไปแสนกว่า เดี๋ยวนะ อ๋อ กัดแล้วเพิ่มเลือด อู้ โอ้ย โอ พี มากเลยอย่างนี้ ฮิวตัวเองได้ เพิ่มเลือดได้ เมื่อกัด รอ Chomper เชอรี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เอานี้มานี่ กัดได้ไหม ลูกกลิ้ง งับไหม งับครับเรียบร้อย จัดการได้โอ้โดน freeze ไม่เป็นไร อันนี้เชอรี่ไป รวมกับอันนี้ แล้วก็อันนี้น้ำแข็งมา freeze หน่อยโอ้กลับบ้านเลยเฮ้ย ทำไมเขาเดินกลับอ่ะ กลับใจได้เหรอ แป๊บหนึ่งโคลนมาก่อน เอาตัวนี้มานี่ จะไปไหนกัดรถได้ อืมกัดไปเลย มาตรงนี้แล้วก็ อ่าพลิกพลิกพลิก อือฮึแล้วก็รวมงานนี้แล้วก็ไปรวมงานนี้ เกือบครบแล้วอ่าอันนี้มา แล้วก็อันนี้อันนี้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง น้ำแข็งมาอืมโคลนมาอีกตัวหนึ่ง ครบทุกแถว ไปข้างบนเลย อืม แต่ข้อเสียก็คือน่าจะสู้ตัวบินไม่ได้นะฮะเพราะว่ามังกร Chomper เนี่ยกั้นตัวบินไม่ได้ รวมกับอันนี้เป็นมังกรก่อนแล้วก็ น้ำแข็งกับพลิกไปแล้วก็มารวมอันนี้อือฮึ ไปอยู่ข้างหน้าเลย โคลนมาอีกโคลนมาอีก สบายสบาย โอ พี แน่นอน โอ้เหมือนจะกัดแค่ทีเดียวด้วยนะโอ้เดี๋ยวข้างหลังข้างหลัง งับไปอืม อันนี้ด้วย อืมงับไปเลยครับดีมาก โคลนมาอีกโคลนมาอีกรวมเองด้วยโคลนด้วย มาเลยอันนี้อันนี้ตัวโคลนตัวโคลน โอ้ตุมตามตุมตาม อือฮึเติมเลือดไหม เลือดแสนกว่าหมดแล้วครับ ข้างล่างเลยตรงนี้โอ้พังน้ำแข็งได้ด้วย อืมโคลนมาอีก สองแถวก็น่าจะพอแล้วมั้ง easy เลย ตัวกระโดดก็ไม่รอดกล่องมาหรือยังกล่อง ยังไม่เห็นกล่องเลย มารวมเองอีกมามา อันนี้อันนี้ แล้วก็โอ้ยรวมผิดอีกแล้ว เผลอไปรวมตัวนี้ตลอดเลย อันนี้แล้วก็ อันนี้มานี่ อันนี้ไปโคลนมีอีกโคลนมีอีกกระโดดอีกแล้วเหรอ ฮะเออยิงมาเลยยิงมาเลยงับด้านหลังเลย กัดซะเรียบร้อย อืมครบสองแถว ไม่รอดแน่พวกนายซอมบี้ เจอตัว โอ พี เข้าไป อืม น้ำแข็ง พลิก รวมอันนี้รวมอันนี้ สองแถวก็น่าจะพอแล้ว ตัวกระโดดก็ข้ามไม่ได้ ตัวระเบิดตัวกล่องมายัง ยังไม่เห็นตัวกล่องเลย แสนกว่าแสนกว่าครับ เลือดเยอะมาก นะฮะตัวกระโดดอีกแล้วเฮ้ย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  โอ้ โอ้เดี๋ยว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 แป๊บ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  โอ้คนไม่สบายอยู่นี่จะมาเยอะทำไม โอ้ โอ้ no what ฝนตกเป็นหวัดน้ำมูกไหลแต่ถ้าจะออกไปไหนอย่าลืมใส่เสื้อ I'm Noob เสื้อ I'm Noob ราคาตัวละสามร้อยห้าสิบบาทมีทั้งสีดำสีขาวสามารถซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับระวังของเลียนแบบนะฮะของแท้ที่ร้าน Wipe On ที่ลิงก์ด้านล่างเท่านั้นอย่าลืมใช้โค้ดด้วยนะครับ <sighs> โอเคครับ คงต้องวางข้างหลังด้วย อ่ะมาน้ำแข็งไป แล้วก็พลิก อือฮึรวมกับอันนี้ อันนี้ อ่ากัดมากัดมาแล้วก็รวมกับอันนี้ไปโอเคครับ กัดตัวนี้ก่อน อืม ต้องวางไว้ข้างหน้าเลยฮะ ไม่ต้องเหลือที่ว่างไว้ติดข้างหน้าไปเลย จัดการพวกนี้ก่อน อืม อือฮึ ไปอยู่ข้างหน้าเลยนะ ข้างหน้าเลยนะอันนี้กินอันนี้ไป แล้วก็อันนี้อันนี้ เจ้า Peashooter Chomper แล้วก็วอลนัท รอแป๊บหนึ่ง Chomper กับเชอร์รี่ อ่าโคลนมา feed ไป กับตัวนี้ก่อน แล้วก็อันนี้คืออันนี้แล้วก็อันนี้รวมไป แล้วก็อันนี้พลิกมา รวมอันนี้ รวมอันนี้โอเคครับ กัดไปเลยโยนอยู่นั่นแหละ ฮะ สามงาม ไปอยู่ข้างหน้าเลย เวฟที่สองมา อืมอืม อันนี้อันนี้ แล้วก็เติมปุ๋ยไป อือฮึ ตัวกลิ้งมาอีก กลิ้งรอดมาได้ไงฮะ อันนี้ก่อนเลยแล้วก็ อันนี้อันนี้ แล้วก็ Chomper เชอรี่รวมอันนี้ไป น้ำแข็งแล้วก็พริกอือฮึ โอเค ข้างหน้าสองแถว โคลนมาโคลนมา Chomper เชอรี่ แล้วก็ Peashooter โอ้โอ้ อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้แต่เลือดไม่หมดเลือดไม่หมดโอ้โห โคลนมาโคลนมา เฮ้ยจัดการได้เออดีต้องดักไว้อย่างนี้ แต่หายไปแล้วแถวหนึ่งไม่เป็นไร โอ้โห ตัวกล่องนี่โหดมากนะ อุตส่าห์ว่าจะรับมือได้แล้วแบบนี้ยังไม่ได้อีกฮะเลื่อนเข้าไปใกล้มากเลยนะ ยังหลุดไม่ได้อีกเหรอกล่อง ไม่น่าเชื่อ เอาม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 า ไม่เป็นไรน้ำแข็งไป แล้วก็อันนี้ Chomper อันนี้ อ่าแล้วก็ Chomper เชอรี่โคลนตัวนี้มา ข้างหลังเดี๋ยวเพิ่มอีกสักแถวแล้วกัน ไม่ชัวร์ แล้วก็อืมเดี๋ยวนะอันนี้อันนี้อ่าแล้วก็อันนี้มานี่ อันนี้มานี่ แล้วก็ พลิกไป อันนี้รวมกับอันนี้ไปแล้วก็อันนี้รวมกับอันนี้รวมกับอันนี้โอเคข้างหน้าสองแถวเรียบร้อยข้างหลังสักแถวหนึ่ง อืม ตัวโคลนตัวโคลน เวฟที่สี่นะฮะ ตัวกล่องนี่โหดจริงๆ แต่ว่าตัวของเรา โอ พี กว่า โอ พี กว่าเยอะ อืมโอ้ตัวกลิ้งนี่ก็ผ่านมาได้ด้วยนะโอ้ยมาอีกแล้ว <laughs> อย่ากระโดดข้ามไปนะ อย่ากระโดดข้ามไปนะเฮ้ยกัดให้หมดอ๋อไปแล้ว อ่า ต้องวางเยอะๆอ่ะ ผมยังเชื่อในความสามารถเขาว่าเขาเก่งที่จะรับมือไหว โอเคแล้วก็พลิกน้ำแข็งมาตัวโคลนมา อืมอืม อืมสองแถวไป อันนี้อยู่ข้างหลัง เอามาอีกเอามาอีกเรื่อยๆเรื่อยๆ อันนี้อันนี้แล้วก็ Chomper วอลนัท โอ้ตังจะหมดแล้วอะ ไม่ได้ฟาร์มเงินเลยฮะ ไม่เป็นไรตัวโคลนเร็ว ตัวโคลนตัวโคลน อืมอืม กัดไปเลยยังไงก็ไม่พัง เติมเลือดเรื่อยๆ อันนี้มาตรงนี้ อันนี้มาตรงนี้ แล้วก็อันนี้กับอันนี้ไป ไม่ใช่อันนี้อันนี้ แล้วก็โอ้แป๊บหนึ่ง หืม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  น้ำแข็ง พลิกอืม โอเคครับแล้วก็อันนี้กับอันนี้อืม ตัวโคลนมีอีกตัวโคลน มาเลยพลิก น้ำแข็งไปอันนี้ แล้วก็อันนี้ อืม สามแถวแล้วนะ จะรอดไหมสามแถวข้างหน้าหนึ่งแถวข้างหลัง กั้นกล่องได้หรือไม่ มาลองดู อันนี้อันนี้เชอรี่ โอเคแล้วก็ Chomper อันนี้มาก่อน อันนี้ Chomper เชอรี่ มารวมกับอันนี้ แล้วก็ น้ำแข็งมาพลิกมา อันนี้อันนี้ไป อ่า สามแถวข้างหน้า ให้มันรู้ไป แถวเว้นแถวก่อนเลยตรงนี้อีกแถวหนึ่ง อืม โยนมาเลยโยนมาเลยไม่กลัว อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้โอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ เออยังได้อยู่ยังได้อยู่ เออพอได้อยู่พอได้อยู่ โอ้โห โหดจริงๆ เอออันนี้ อันนี้แล้วก็ โอ้ยังจะมาอีก อ่าตัวโคลนดีกว่า ตังค์ไม่พอแล้วเนี่ย อันนี้อันนี้อันนี้แล้วก็ปุ๋ยไปโอ้โหระเบิดหมด โหดจริงๆเจ้ากล่อง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เชอรี่เชอรี่ แล้วก็อันนี้วอลนัทก่อน วอลนัทก่อน นะฮะ Chomper เชอรี่ มาแล้วก็วอลนัทอีกตัวหนึ่ง โอเค มาด้านหลังด้วยอีกอู้ แล้วก็น้ำแข็งไปพลิกไป อืมอืม อืมอีกแนวหนึ่งครับ โคลนมา ตังค์จะหมดแล้วฮะเหลือแปดร้อยกว่า อีกตัวหนึ่งก็ได้ครบสี่แถวข้างหน้า อีกตัวเดียวอีกตัวเดียว อันนี้อันนี้อืม น่าจะได้นะวางกระจายแบบนี้ มาน้ำแข็งเออ แล้วก็ทอนัทอีกนิดนึงโอ้โห เออจัดการทุกตัวเลยดีมากกันให้หมด อย่าปล่อยให้หลุดมาโอ้โหกระโดดมาอีกอ่าไม่น่าจะรอดไม่น่าจะรอด อ่า เออ เอ้ยรอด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  รอดอยู่รอดอยู่ <laughs> อย่างวุ่นวายโอ้โห โหดจริงๆ อืม พลิกมาอันนี้อันนี้ไปข้างล่างเออ อันนี้จะโดน damage ไหมเนี่ยดูก่อนสิเจ็ดหมื่นกว่าแล้วไม่เป็นไรโอ้โหคือกล่องนี่แบบ summon ได้แบบน่าปวดหัวมาก เออ เอาข้างหลังทำไมเลือดลดล่ะ หิวเลือดด้วยสิ อันนี้อันนี้ ยังครับยังครับยังไม่พอฮะต้องมีอีก แค่นี้ยังไม่พอ ต้องแทรกเข้าไปอีก อืม อืม ไม่งั้นเดี๋ยวไม่รอดโคลนมาอีกโคลนมาตังค์ไม่เหลือแล้วเนี่ย แทรกไปเลยแทรกไปเลยตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ อือฮึ มาเลยมาเลย อ่าอันนี้แล้วก็พลิกโอเค ได้อีกตัวหนึ่ง แทรกไปเลยครับกันการกระโดดของตัวกระโดด ตัวกระโดดสุดโหดเนี่ยมาแล้ว เออกัดไปซะ ต้องรีบกัดกัดให้ทัน อืม ตรงนี้กันไว้ โอ้โหเยอะมาก เออ อืม โอ้โห โอ้โหเฮ้ยเออรีบกัด อย่าปล่อยให้หลุดมาข้างหลัง เดี๋ยวกระโดดข้ามอีก อืม โอ้มาจากไหนเนี่ยผมยังไม่เห็นกล่องเลยนะอ๋อกล่องอยู่ข้างหลังไม่โดนกัดอ๋อคือยืนคุมอยู่ข้างหลังเลือดเขาเยอะใช่ไหมเนี่ย อะโคลนมาอีก โอ้ กล่องนี่โหดจริงๆสามง่ามกลายเป็นเรื่องเล็กไปเลยอ่ะตอนนี้ โอเค โอเค น้ำแข็งมา ฮู้ อ่ะรวมไปพังๆเชอรี่กับอันนี้ อืม อันนี้แล้วก็ Chomper ครับแล้วก็โคลนมาโคลนมา Chomper กับอันนี้แล้วก็ เอามาวางตรงนี้อีกตัวหนึ่ง อือฮึอันนี้เติมไป แล้วก็ตัวนี้มาอันนี้ แล้วก็อันนี้อันนี้พลิกไป โอเค โอเค โอ้ตัวนี้แน่นๆฮะสามสามแถวสามตัวแน่นๆตรงนี้ น้ำแข็งมาอีกอืม อืม มาสิมาสิกัดให้หมดกัดให้หมดอย่าให้กระโดดมา โคลนมาอีกอืม อืม เยอะเหลือเกินเฮ้ยเดี๋ยวนะตัวโคลนล่ะโอ้ยข้างหลังพังได้ไงเนี่ยเดี๋ยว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 ข้างหลังข้างหลังหลังแป๊บนึงแป๊บนึงทำไมข้างหลังพัง ฟีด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 ก่อนฟีดก่อน ข้างหลังพังได้ไง เขาไม่ได้ฮิวเลือดใช่ไหม โอ้ เอ้ยมาเยอะเหลือเกิน อันนี้ แป๊บหนึ่งแล้วก็เชอรี่เชอรี่ Chomper เออตัวโคนตัวโคนตัวโคน เร็ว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  เอามาตัวหนึ่งอือโอเคครับวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็อันนี้มานี่ อันนี้ไปอยู่ข้างหลังนะ เฮ้ยฮิวเลือดด้วยสิ ฮิวเลือดตัวเองด้วยสิทำไมไม่ฮิวเลย ฮิวกันหน่อยฮิวกันหน่อย เอาพลิกมา อืม แล้วก็ อันนี้อันนี้ไปอันนี้อันนี้ไปได้อีกตัวหนึ่งโอเคอันนี้ ครับ อยู่ตรงนั้นแหละ ยืนกันตรงนั้นแหละไม่ต้องมาไกลโคลนมาอีกอือ อันนี้อันนี้พลิกพลิกพลิก โอเครวมไป แล้วก็มาตรงนี้ อืม อืมอันนี้อันนี้แล้วก็อันนี้ อ่าทอนัท รอบนี้ตังน้อยฮะ อีกสาม wave อีกสาม wave น่าจะสู้ได้ อืม โอ้โหมาทุกรอบ summon มาทุกรอบ อันนี้แล้วก็เอาตัวโคลนมาเร็ว โคลนมาเร็วโคลนมาเร็ว เออข้างล่างตรงนี้แน่นๆยืนกันแน่นๆโอ้ย เยอะจริงๆข้างหน้ามีพังไหมไม่มีพังโอเค แล้วพลิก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 อันนี้ พลิกมา โอเคแล้วก็อันนี้ โอ้โหพังอีกอ๋อกำลังหยิบ อันนี้เชอรี่ไป เอออันนี้แล้วก็ได้อีกตัวหนึ่ง ตัวโคลนตัวโคลน สี่แถวนะเนี่ยข้างหน้าอีกสองด้วย ถ้ากันไม่ได้ไม่รู้จะยังไงละ อืมอืมอืม อืม อันนี้ เชอรี่อันนี้ไป แล้วก็น้ำแข็งมา อันนี้ แล้วก็อันนี้อืม ห้าแถวไปเลย เต็มที่ไปเลย เต็มที่ไปเลย โคลนมาอีกอืม อีกสอง wave สอง wave เท่านั้น น้ำแข็งมา อืม ตังหมดแล้วฮะ อันนี้แล้วก็อ่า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 มากันเยอะเลย เออเออเออ แน่นขนาดนี้ยังจะหลุดอีกไหม ยังจะหลุดกันอีกไหมเออฮะ เออฮะ แน่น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 อีกสองตัวตรงนี้เต็มพื้นที่ อืออืมอืมจะโหดไปไหนกอง ฮะอยากรู้จริงๆจะเก่งอะไรขนาดนั้น โอ้โห <laughs> โอ้ย อ่าอันนี้แล้วก็โคลนมา อันนี้พลิกไป อืม ล่างนี้ อันนี้กับอันนี้ โอเคครับแล้วก็อีกตัวหนึ่ง อ่าอันนี้ กับอันนี้ แล้วก็อันนี้ รวมเองก็ได้อีกตัวหนึ่ง อือฮึ อันนี้ อันนี้แล้วก็ นี่อ่าข้างหลังครบทุกแถวตรงนี้ห้าแถวทุกทุกตัว ยังจะรอดอีกไหมเจ้ากล่อง ดูสิ อืม โหดอะไรเบอร์นั้น รอโคลนอย่างเดียวตอนนี้น่าจะได้แล้วมั้ง ถ้าไม่ได้นี่ก็เก่งเกินไปแล้ว รอโคลนรอโคลน เวฟสุดท้าย มาเลย มาเลยกล่องมาเลย summon มาเลย summon มาเลย summon มาเลย ไหนล่ะไหนล่ะ ไหนไหนไหน summon มาสิ มาแล้วครับ อย่าท้าทายโอ้ยการ์ดการ์ดก็พัง อืม อืม ยังมีอีกกัดไปเลยกัดไปเลย เออ อืม เรียบร้อยครับผมโอ้โห เก่งจริงนั่นแหละแต่ว่ากล่องก็เก่งนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ